หาเขาซะน้อยหนึ่งยายไพบอกไม่เป็นไรไม่ต้องมาก็ได้ <laughs> เดี๋ยวถ้าไม่ลืมนะถ้าไม่ลืมไม่ลืมอยู่แล้วล่ะเลยยายไพ แต่เก๋ ไม่แน่ใจว่าบ้านไหนไง เออโลละเท่าไหร่ครับพี่ค่ะพี่เก๋ คุณพี่เสรีจากน้องยงนะคะน้องยง Happy Share นะคะ Happy Share นะคะ นายเสรีด่วนเลยมาเกี่ยวหญ้าให้ด้วย <laughs> ไปค่ะคุณเสรีอย่าลืมไปเกี่ยวหญ้าให้เดียายไพนะเดี๋ยวยายไพ มาตามถึงบ้านนะคะนี่ลูกสวยมาก เดี๋ยวเราก็ผ่าเป็นเสี้ยวๆแบบนี้เป็นเป็นชิ้นๆไว้ให้ใส่กล่องไว้ดูดิเนื้อมัน เนื้อมันซุยมากเลย ดู ดูเม็ดไม่มีเลยตรงนี้จะเป็นเม็ดนะเนี่ยเนี่ยฟาร์มเรียบๆเนี่ยเม็ดเป็นไหน ไม่มีนะ เม็ดไม่มีเลย สงสัยจะอยู่ตรงนี้ตรงกลาง หั่นเป็นแบบนี้แหละกินง่ายดีเวลาหยิบเอามากินเป็นชิ้นๆเนาะ นี่ ดู หาเม็ดไม่เจอเลย เอาวางไว้เป็นแบบนี้แหละ นี่แหละ กินแบบนี้เลย เดี๋ยวเวลาเขาหยิบมาเขาก็มีเม็ดเขาก็เอาเม็ดทิ้งเองอะเนาะ ถ้ามีนี่เจอเม็ดละ นี่ เนื้อมันซุยอุ้ยดูดิ เนื้อมันซุยมากเลย <laughs> ตรงนี้เป็นเม็ดเนี่ยเม็ดเม็ดเนี่ย แกะเม็ดออกดูดิเม็ดมันก็สวยนะเดี๋ยวเราเอาเม็ดไปปลูก เก็บปลูกไอ้นี่ไว้ได้แล้วเนี่ย อะไรนะลูก อะโวคาโดอะวาคาโด อะโวคาโด นั่นแหละขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วสองสามต้นแล้วแต่ว่ามันยังเป็นต้นเล็กๆอยู่นะคงอีก อีกเป็นปีๆเนาะฝ่าจะได้กินอะเนาะประมาณนั้นอะ <laughs> เราก็ได้ผลพวงจากเวลาเรากินอย่างเงี้ยนะแล้วก็เอาไป เอาไปเอาเม็ดไปปักชำไว้นี่ นี่ก็มีเม็ด นี่เอาเม็ดออกแล้วก็เอาไว้อย่างเงี้ยแหละ ใส่กล่องไว้นะคะใส่กล่องไว้ ใส่กล่องไว้อย่างเงี้ยใส่ตู้เย็นคงอร่อยน่าดูเลย นี่เม็ด เอาไว้เอาไปอย่างนี้เลยเวลาหยิบกินเป็นชิ้นๆอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะ มันไม่ค่อย เขาเรียกอะไรนะโอ้ยเสียดาย มันไม่เละดี ขอบคุณนะคะป้าชนา <laughs> ลืมอ่านคอมเมนต์อีกแล้วน้องดาลูกสวยๆองุ่น เขากำลังฮิตใช่ บอกว่าแถมองุ่นลูกหนึ่งเขาก็ไม่ยอมแถมนะเขาบอกมันแพงพี่มันแพง <laughs> ไม่ยอมแถม องุ่นน่ะ เออแล้วบอกพี่น้องน้องแถมแถมองุ่นให้พี่ลูกหนึ่งเด้ เขาบอกไม่ได้ไม่ได้พี่มันแพง ไม่ยอมแถมให้ นี่ เดี๋ยวเราใส่ไว้เป็นลูกๆอย่างนี้เลยเอามันประกบกัน ดู บอกว่าน้องแถมให้พี่ ชิมองุ่นสักลูกหนึ่งเดี๋ยวมาซื้อบอกพี่มันแพงมากเลยนะหนูไม่ใช่อย่างนั้นอย่างนี้นะโลนึงสองร้อยกว่า สองร้อยกว่า นี่อันนี้เดี๋ยวเราเก็บใส่กล่องไว้เหมือนเดิม นี่ นี่ เห็นไหมแล้วเราก็ใส่ตู้เย็น ปิดฝา กล่องไอศครีมเนี่ยมีประโยชน์นะ หนึ่งกล่องนะนี่แล้วก็เดี๋ยวเราก็ไปใส่ตู้เย็นกินเย็นๆมันก็จะมีรสชาติที่อร่อยอีกแบบเนาะใช่ไหม นี่ครั้งแรกในชีวิตเลยนะเนี่ยเพิ่งกิน สมัยเด็กๆคงไม่มีหรอก ขนาดสมัยเด็กๆนะที่อะไรนะจะเล่าให้ฟัง เอ่อมังคุดมังคุด สมัยเด็กๆเลยนะ พ่อแม่ซื้อมังคุดมาเขาบอกว่า จะเอาไปใส่บาตร เขาบอกไม่ให้กินนะมันแพงจะเอาไปใส่บาตรเขาก็ซื้อมาใส่บาตร สมัย เมื่อกี่ปีนะ ไม่อยากบอกเลยว่าเมื่อเมื่อกี่สิบปีไม่บอกดีกว่า <laughs> ช่วงนั้นน่ะช่วงนั้นยังเด็กๆเนาะยังเรียนอยู่แบบว่าปหนึ่งปสองนะ